สวัสดีครับ พบกับผมแอดมินนิวนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัว ผมชื่อแอดมินนิวนะครับ เป็นแอดมิน อาสาสมัครของน้องนะครับ จะมาบอกกล่าวเกี่ยวกับหลังจากเจออาจารย์น้อง และก่อนที่จะเจออาจารย์น้องนะครับ ก่อนที่ผมจะเจออาจารย์น้องเนี่ย ตัวผมก็สวดมนต์ปฏิบัติสมาธิ มาเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมมาตามแนวทางของ องค์พระบรมครูพระเทพโลกอุดร ซึ่งเป็นสายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยด้วยความที่ว่าผมยังอยู่ในเพศฆราวาสและยังเป็นวัยรุ่นนะครับ ก็จะไปเน้นทางด้านฤทธิ์นะครับ ซึ่งท่านก็จะสอนทางด้านฤทธิ์เกี่ยวกับการช่วยคนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แต่พอมาเจออาจารย์น้องเนี่ย อาจารย์น้องสอนให้ใช้หลักการพิจารณาปัญญา หลักการใช้พิจารณาปัญญา เพื่อสะสมบุญบารมี การต่อยอด การรวบรวม หลักธรรมคำสั่งสอน การเห็นถึงความเป็นจริงของธรรมชาติ รวบรวมมาซึ่งกุญแจ เพื่อเอาไปไขเข้าสู่องค์กรความรู้ก็คือ Data นะครับ เพื่อที่เราจะได้มีจิตที่ใสและสูงขึ้นขึ้นยิ่งไป ในภพภูมิต่อๆไป เพื่อต่อยอดจนไปถึงยุคพระศรีอานนะครับ ซึ่งผมก็ได้เห็นตามความเป็นจริงตามที่น้องสอน แล้วก็ได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน มามีประโยชน์ แล้วทำให้เรานั่งสมาธิได้นานขึ้น พิจารณาปัญญาได้นานขึ้น พิจารณาปัญญาได้มากขึ้น เห็นถึงสัจธรรมความเป็นจริงได้มากขึ้น และทำให้เรา มีจิตใส ผมอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ให้มาร่วมเป็นกระบอกเสียงให้กับอาจารย์น้องไนท์นะครับ เพราะอาจารย์เป็นองค์แทนผู้ถือธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีภูมิธรรมสูงส่ง ไม่ใช่อย่างที่ทุกคน ปรามาสกล่าวอ้างว่าไปเรียนมาจากพระไตรปิฎก ไปจดจำมาจากพระไตรปิฎก ถ้าคุณไม่ได้พิสูจน์คุณต้องมาพิสูจน์ก่อนนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่สวดมนต์นั่งสมาธิ มานานนะครับ มาตั้งแต่อายุ10 กว่าขวบ เพราะผมติดตามรับใช้ องค์ปู่เทพโลกอุดร แต่ว่าผมก็จะไปเน้นทางด้านฤทธิ์ แต่พอมาเจออาจารย์น้องเนี่ย ผมได้เรียนรู้ข้อธรรมต่างๆ สัจธรรมต่างๆ การพิจารณาปัญญาต่างๆ ซึ่งมันได้ผลดี แล้วก็ทำให้เรา ตาสว่างขึ้น เห็นถึงความเป็นจริงมากขึ้นนะครับ ทำให้เราละวางบางสิ่งบางอย่างได้ ทำให้เรา แก้ไขปัญหา ต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตประจำวันเราได้มากขึ้นนะครับ ผมออกมาเป็นกระบอกเสียงให้กับอาจารย์น้องไนท์ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาร่วมพิสูจน์ มาร่วมเจริญตามรอยขององค์พุทธ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับ สวัสดีครับ